กันวนประเวศครับกันที่สี่ขบวนที่เจ็ดเจ้าภาพขบวนวิทยาลัยอาชีวศึกษาร้อยเอ็ดวัดเจ้าภาพร่วมวัดกลางมิ่งเมืองโรงเรียนเมืองร้อยเอ็ดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดร้อยเอ็ดชาวคุ้มวัดกลางมิ่งเมือง หน่วยงานสนับสนุนครับธนาคารกรุงศรีอยุธยาสาขาร้อยเอ็ดธกสร้อยเอ็ดสำนักงานสถิติจังหวัดร้อยเอ็ดสถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดร้อยเอ็ดสำนักงานสัสดีจังหวัดร้อยเอ็ดสำนักงานขนส่งจังหวัดร้อยเอ็ด กันวนประเวศนะครับขับร้อง กรรำโดยหมอลำพวงพันเสียงเรไร นายทะเบียนสมาคมหมอลำอีสานและเลขานุการชมรมหมอลำจังหวัดร้อยเอ็ดเชิญครับ
บัดนี้นับจะได้จากบ้านไก่ดานวังหลวงสั่งมาอุกในสวงเข้าป่า ดงดอนดาวตกถึงเขาลำเข็นเด ยังโซเซ อยู่ใน ป่า มาสงสารบุตรตาสองกุมารน้อยน้อยใจละหอยเมื่อยหลายองค์พระเวททอนไทยสงสารมิงนางมาซีตกว่างามโศกีเวทนาแสนสันบ่เคยฝันสิมาพอ ชีวิตคนเฮาน้อ บ่คือกันมันแตกต่าง เสือเสียงใหญ่ทอสางแต่คิงล่างทอแมวตำเฮามาฮอดแล้วต้องสู่ต่อทนอดชีวิตมันลั่นทดถือไกลหนีจากวังกวงดวงน้อดวงสร้างเป็นใด เป็นราชา มาตกต่ำเดนอ ถือเขาย้ำออกจากบ้านสงสารเจ้ามิงมาซีอยู่ใส่นอบัดนี้เขาเอิ้นซื้อเขาวงกดย่างนำทางเงาคดตั้งแต่นานบ่ทันพอแข็งใจนอ อดทนไว้ เก็บในใน คือไข่ บ่ม ถูกระทมเจ็บปวดร้าวหันใจสาวหอบเมื่อยหลายร่างกายเหือแตกหมู่บ่ได้สวยสงสีย่างน้ำผู้น้ำดงจนเหือไหลไข่ย่อยเป็นคนพ้อยบ่มีบ้านเดินสมสารอยู่ในป่า ผลพลา มากไม่ กินแทนเขาอยู่ปะทังพระเวทยังยังย่อยสงสารนาดนางมัดซีให้อดทนเด้อคนดีสู่ต่อไปถึงอิตลาเดินทางมาตั้งโดนแล้วหลายโยชน์นอแต่เฮาผ่าน ข้ามลำธารแม่น้ำภูเขากันบ่หวั่นไหวคิดในใจต่อตั้งมุ่งหน้าสู่เขาวงกตปันใดโน ตถาคตบาปกรรมสิหมดสิ้น ย่างน้ำดินน้ำหญ้าน้ำภูผา แสนยาน ทางฟ้าดินจนว่า ดานแนมหาบ้านแม่นหมู่ คน หกหรือแปนก็ต้องมุนน้ำสนบ่ได้ว่าหนทางยางโพดท่อพระอินทร์ย่อซอยทางในหัวใจแสนอ้างว่างอยู่กลางป่าเดือกสงัดยินแต่เสียงลมพัดต้องงาหัง ดังวือสั่งมาคือเสียงเจ้าพระมารดา ห้องมาใส่ โอ้ย นอพุทธดีแม่แก้วไทยอะไรแท้แม่อยู่วังวิดป่าหังเข้าป่าว่าสอดดอกป่าน้ำคอมดอกกระโยมมันบานกินหอมบัดลมตองย่างสอดมาถึงหมองเมืองของพญาใหญ่ เจตลาดแก่นไทยอันเชิญให้แม่นแวเศร้าพระองค์ทรงกล่าวเว้าตอนรับยินดีสนทนาพาที แม่นเสิร์ฟสาวเล่าเรื่องบ่ได้เคียงแต่พ่อน้อยเบ้าอ้อยอ้อยให้เศร้า ย่านหลานน้อยเป็นลมแดดแห่งเผาจีฮอนให้มาถอนผักเศร้าองค์พระเวทกาวเว้าขอเศร้าอยู่พอมีแห้งบ่พ่อข้าวสิเดินแย่งไปสู่เขาวงกตพุ่นสิหนีความไว้บุญ ไปบวชองค์ทรงสีใหม่ ขอบพระทัย เจตลาเจ้าที่ยังเบาเป็นห่วงหลายเสียมลาทอนไทยไปบวชอยู่เขาวงกตในจิตใจมีกำหนดสิบวชเป็นฤาษีนั้นตั้งจิตใจไว้คงมันอำลากัน ละเด้อทาน ออกเดินทางเข้าป่าไม้ สิไปแล้วสั่งลาองค์พระเวทบ่ได้ซาสิเดินป่าพนาวันอัศจรรย์หลายเดโน เด โน นายตะกำเว้นเกี่ยวสีกษัตริย์เที่ยวดันไปออดหมองสำคัญ เขาวงกฏคือตั้งท่า องค์พญาก็เลยลาบวชฤาษีอยู่หันศาลาหน่อยมองผักเศร้าส่วนมัดสีแก้มเจ้าอุปถากพระดาบทอยู่เทิงเขาวงกฏได้อยู่ดอมซ้อมไว้หาของกินมาได้เอาถวายย่อเยินชีวิตแบบลาบลื่นอยู่ภายใต้รถพระธรรมขอลำลงไว้สำนี ให้ฟังใบ แม่ลาต่อกัน สายเนียนพัน โอ้ ยโอ้ย นะ โอ้ยน้อ โอ้ ย นะ
ค่ะเมื่อสักครู่ ใน การร้องหมอลำเมื่อสักครู่นะคะต้องกราบขอบพระคุณคุณหมอหมอลำพวงพันธ์เสียงเรไร ศิลปินมรดกอีสานนะคะ ในเนื้อความเป็นการที่พระเวสสันดรพร้อมด้วยพระนางมัทรีและลูกเสด็จจากเมืองผ่านแคว้นเจตราชจนเสด็จถึงเขาวงกตในป่าหิมพานต์ เมื่อเดินทางถึงนครเจตราชทั้งสี่กษัตริย์จึงแวะเข้าประทับพักหน้าศาลาเมื่อสักครู่ที่ทาง เจ้าของขบวนได้แสดงให้ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้รับชมนะคะ พระมหากษัตริย์ผู้ครองนครเจตราชก็ได้ทูลเสด็จครองเมืองแต่พระเวสสันดรก็ทรงปฏิเสธ และเมื่อเสด็จถึงเขาวงกตก็ได้พบศาลาอาสมซึ่งท้าววิษณุกรรมเนรมิตตามพระบัญชาของท้าวสักกะเทวราชกษัตริย์ทั้งสี่จึงทรงผนวดเป็นฤาษีพำนักในอาสมสืบมาค่ะ ซึ่งว่ากันว่าผู้ใดที่บูชากันที่สี่กันวนประเวศนะคะอานิสงส์ของผู้บูชากันนี้ก็คือจะได้รับความสุขทั้งโลกนี้และโลกหน้าจะได้เป็นบรมกษัตริย์ในชมพูทวีปเป็นผู้ทรงปรีชาเฉลียวฉลาดสามารถปราบอริราชศัตรูให้ย่อยยับไปได้ค่ะ เป็นการฟ้อนรำอันอ่อนช้อยของนักศึกษาจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาร้อยเอ็ดค่ะ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับน้องๆนักศึกษาวิทยาลัยอาชีวศึกษาร้อยเอ็ดด้วยนะคะรวมถึงเจ้าภาพร่วมทุก ท่านเลยนะคะวัดกลางมิ่งเมืองโรงเรียนเมืองร้อยเอ็ดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดร้อยเอ็ดชาวคุ้มวัดกลางมิ่งเมืองซึ่งมีหน่วยงานสนับสนุนได้แก่ธนาคารกรุงศรีอยุธยาสาขาร้อยเอ็ดธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ร้อยเอ็ดสำนักงานสถิติจังหวัดร้อยเอ็ดสถานีพัฒนาที่ดินสำนักงานสัสดีสำนักงานขนส่งจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ เป็นการรวบรวมพลังศรัทธาของพี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดในทั่วทุกอำเภอทั่วทุกพื้นที่ของจังหวัดร้อยเอ็ดนำโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดท่านทรงพลใจกริ่มนะคะในวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณท่านประธานในพิธี ท่านเสริมศักดิ์พลพาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมค่ะ รวมถึงท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะที่ให้เกียรติกับทางจังหวัดร้อยเอ็ดได้มาเที่ยวชมงานมหาทานบารมีประเพณีบุญผะเหวดในทุกๆครั้งและทุกๆปีค่ะ ซึ่งในปีนี้จัดมาเป็นครั้งที่สามสิบสี่แล้วนะคะ กราบขอบพระคุณทุกๆท่านค่ะ
ขอประกาศอนุโมทนาครับท่านระเบียบรัฐพงษ์พาณิชย์สมทบทุนจัดตั้งต้นกันหลอนจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นจำนวนเงิน หนึ่งหมื่น บาท
สา
ในวันพรุ่งนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดจะได้นำแห่ต้นกันหลอนถวายแด่พระคุณเจ้าขอให้ชาวเมืองร้อยเอ็ดทุกท่านได้อนุโมทนาสาธุร่วมกันครับ
สาธุ
สาธุ ขอบพระคุณไปยังท่านระเบียบรัฐพงษ์พาณิชย์ครับขอบพระคุณครับ ในการถัดไปครับกันที่ห้าขบวนที่แปดกันชูชกเจ้าภาพขบวนอำเภอจตุรพักตรพิมาน เจ้าภาพร่วมอำเภอเสลภูมิและอปททุกแห่งในพื้นที่อำเภอเสลภูมิและอำเภอจตุรพักตรพิมานครับ